มีสองวัยรุ่นครับก่อเหตุอุกอาจขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าหนุ่มไรเดอร์เอามีดไล่แทงก่อนที่จะขโมยหมวกกันน็อกและข้าวเหนียวไก่ย่างครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นี่ไรเดอร์เขาต้องหนีเลยเพราะว่าเจอวัยรุ่นสองคน
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาปาดหน้าแล้วคนซ้อนท้ายเอามีดไล่แทงหลังจากนั้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายเหมือนจะขโมยไปแล้วนะ
ครับ
แต่ไปจอดทิ้งริมถนนจากนั้นนี่วิ่งมาหยิบหมวกกันน็อกแล้วหยิบอะไรข้าวเหนียว
อา
ในกล้องวงจรปิดนี่เขากำลังคร่อม
ไก่ย่างที่หล่นอยู่
โอ้
มอเตอร์ไซค์เหมือนจะเอามอเตอร์ไซค์ผมไปด้วยแล้ว
แล้วก็หลบหนีไป
ครับ
ทีนี้มี
ไม่ขโมยมอเตอร์ไซค์นะ
อา
แต่ขโมยเฉพาะหมวกกันน็อกกับข้าวเหนียวไก่ย่าง เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานครับในซอยเพชรหึงยี่สิบสามที่พระประแดงสมุทรปราการไปคุยกับน้องผู้เสียหายหน่อยชื่อว่าณรงค์ฤทธิ์อายุสิบแปดปีบอกว่า
กล้องวงจรปิดนี่เขากำลังคร่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนจะเอามอเตอร์ไซค์ผมไปด้วยแล้วทีนี้มี
ตอนนั้นเนี่ยขี่รถไปส่งลูกค้าแถวแถวถนนเพชรหึงครับระหว่างทางก็แวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างจะเอาไปกินเอง
นายกอบตนายกตุ้มมาพอดีแล้วเขาก็
พอถึงจุดเกิดเหตุครับถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาแล้วก็มองหน้า
เหมือนเหมือนจะไม่ ทิ้งทิ้งรถผมไปแล้วก็เอาแค่หมวกกับ
จากนั้นเขาก็วนรถกลับมาหาเรื่อง
ข้าวเหนียวไก่ที่ผมซื้อมา
ถือมีดยาวสี่นิ้วไล่แทงคล้ายๆกับว่าจะจี้เอามอเตอร์ไซค์เขาแต่เคราะห์ดีครับมีนายกอบตบางยอผ่านมาเห็นพอดีผู้ก่อเหตุก็เลยทิ้งรถของไรเดอร์แล้วหยิบไปเฉพาะหมวกกันน็อกกับข้าวเหนียวไก่ย่างครับ
ในกล้องวงจรปิดนี่เขากำลังคร่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนจะเอามอเตอร์ไซค์ผมไปด้วยแล้วทีนี้มีกำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตุ้มมา
อ่ะแล้ว
พอดี นายกอบตนายกตุ้มมาพอดีแล้วเขาก็เหมือนเหมือนจะไม่ ไม่ทิ้งทิ้งรถผมไปแล้วก็เอาแค่หมวกกับข้าวเหนียวไก่ที่ผมซื้อมาไป
เอออ่ะก็เผอิญว่านายกอบตผ่านมาพอดีนะฮะต่อมาครับตำรวจสภ.พระประแดงครับติดตามจับกุมตัวได้แล้วครับผู้ก่อเหตุสองคนนี้ฮะ อยู่ที่บ้านนั่นแหละครับห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงสองโลชื่อว่านายณวัฒน์อายุสิบเจ็ดเป็นคนขับนายอภิวัฒน์อายุสิบเจ็ดเป็นคนซ้อนนี่เยาวชนทั้งคู่เลยคุมตัวไปที่โรงพักสองคนนี้ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับเจ้าหน้าที่ก็เชิญตัวผู้ปกครองมารับทราบเพราะว่าเป็นเยาวชนแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับแล้วก็เรื่องของพกพาอาวุธมีดก่อนให้ผู้ปกครองรับตัวกลับไปเพื่อรอส่งศาลเด็กเยาวชนและครอบครัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่ถ้าทางนายกอบตไม่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มอเตอร์ไซค์ไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ นะครับ
เออ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้